หลังจากสื่อโซเชียลในพื้นที่อำเภอเดชอุดมได้นำเสนอข่าวเรื่องการรับส่งท่อน้ำประปาที่เพิ่งก่อสร้างเสร็จได้ไม่นานเกิดการชำรุดเสียหายทำให้เกิดผลกระทบของการส่งน้ำประปาเข้าไปใช้ในตัวเมืองอำเภอเดชอุดมประชาชนได้รับความเดือดร้อนทำให้ทางการประปาส่วนภูมิภาคต้องเปลี่ยนมาเดินท่อผ่านทางขอบสะพานใช้เป็นการชั่วคราวก่อน ชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตเลยได้ลงพื้นที่เพื่อดูความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยการรับส่งท่อน้ำประปาใช้การได้ประมาณ 7 เดือนหลังจากการก่อสร้างเสร็จก็เกิดการชำรุดเพราะเสาตอม่อต้นที่ 3 ได้หักลงจึงทำให้ประชาชนสงสัยถึงการก่อสร้างว่าได้มาตรฐานหรือไม่
แล้วก็เห็นสภาพจริงที่ว่ามันใช้การไม่ได้ ดังนั้นทางประปาของเดชอุดมก็ได้ทำ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยทำท่อสีดำ นี่ไปก่อนเพื่อว่าประชาชนจะได้ใช้น้ำอย่าง ทั่วถึงแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลต้องการใช้น้ำเป็นอย่างมากค่ะ ประโยชน์สูงสุดก็คือ ไปที่ประชาชนค่ะลูก เป็นตัวแทนเป็นเหมือนกระบอกเสียงแทนประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อโครงการนี้ต่อสิ่งที่ได้เรียนรู้ได้เห็นสภาพจริงในวันนี้นะคะลูก
จากนั้นทางชมรมสตองได้เดินทางไปที่การประปาส่วนภูมิภาคเขต 8 อุบลราชธานีในการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมถึงการก่อสร้างในครั้งนี้ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากการประปาในการชี้แจงรายละเอียดที่เกิดขึ้นว่าอาจเกิดจากการทับถมของเศษท่อนไม้ตรงบริเวณเสาตอม่อต้นที่ 3 เบื้องต้นบริษัทผู้รับเหมาจะเข้ามาดำเนินการแก้ไขโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุบลราชธานีเองได้ลงพื้นที่ร่วมด้วยเพื่อสังเกตการณ์และให้คำแนะนำต่างๆเพิ่มเติมกับชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริต
นำเสนอและท่านได้สรุป
วัตถุประสงค์ของการนำโครงการนำคณะกรรมการชมรมสตองโค้ชแล้วก็สมาชิกนะคะมาลงพื้นที่ในวันนี้เพื่อที่จะ ทำกิจกรรมค่ะในการสำรวจนะคะพื้นที่เสี่ยงแล้วก็สอดส่องนะคะรวมถึงการวิธีการการแจ้งเบาะแสการสอบถามข้อมูลนะคะประเด็นข้อสงสัยในกรณีที่มีทั้งเรื่องของที่เป็นความสนใจของประชาชนด้วยนะคะรวมถึงเป็นสถานการณ์ที่ อาจจะมีการสุ่มเสี่ยงนะคะน่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้นนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าหน่วยงานนั้นทุจริตนะคะเป็นแค่ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
มันไม่สมเหตุสมผลมันก็จะให้เกิดตรงนี้
ชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยให้สังคมกล้าลุกขึ้นมาต่อต้านการทุจริตและเป็นแกนนำให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลการใช้งบประมาณจากภาครัฐ ทั้งหมดนี้ค่ะก็จะช่วยให้สังคมเป็นสังคมที่น่าอยู่และใสสะอาดเพราะประชาชนจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพกรวิยาโลหิตหาร NBT อุบลราชธานีรายงาน
ของเดิมมันมั่นใจได้ว่ามันจะอยู่ได้